ใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็ทนทานไม่ได้ค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายๆค่ะทุกคน ลองทำใช้กันดูเลยค่ะทุกคน อย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ไม่งั้นใบไม้ พืชผักสวนครัวของเรานะคะ เกลี้ยงหมดในพริบตาเลยจริงๆ ง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองค่ะ เห็นตัวแบบเนี้ย ก็จัดการได้เลย สามวิตุยเรียบยกสวนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เช้านี้แม่จิ๋มเดินไปสำรวจในสวนค่ะทุกคน โห เจอนะคะ ตาโต ตัวเขียวปัดเลยนะคะ กำลังกัดกินใบบอนสีแม่จิ๋มอยู่นะคะ ตัวเท่านิ้วก้อยใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เป็นสูตรเร่งด่วนค่ะวันนี้ เร่งด่วนจริงๆนะคะ แม่จิ๋มจะพาทุกคนนะทำน้ำยากำจัดหนอนค่ะ สามวิเกลี้ยงตับเลยค่ะทุกคน ทำยังไงไปดูกันนะคะว่าจิ๋มใช้อะไรนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เหมาะสำหรับทำใช้เองที่บ้านค่ะ ก่อนจะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกำจัดหนอนตัวเขียวพร้อมๆกันเลยค่ะบ้านแม่จิ๋มปลูกบอนสีแล้วก็มีต้นไม้พืชผักสวนครัวเยอะค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เจอปัญหาใครเจอปัญหาเหมือนแม่จิ๋มนะ มีหนอนกินใบ มาใช้สูตรเร่งด่วนกันค่ะ เพี้ยไฟนะคะ ดูดน้ำเลี้ยงตามกกตามก้านนะ ควรกำจัดค่ะทุกคนไม่งั้นต้นจะแคระแกันแกรน ไม่ผลิดอกไม่ออกผลนะคะ มดค่ะกัดกินเนื้อเยื่อทำให้เกิดเป็นแผลเชื้อโรคเข้าไป ก็ทำให้เน่าได้ค่ะทุกคน เพี้ยแป้ง เพี้ยไฟ เพี้ยดำทำให้พืชผักสวนครัวของเราหยุดชะงักการเจริญเติบโตใบหยิกใบงอค่ะ วันนี้แม่จิ๋มมีสองสูตรง่ายๆ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะ ทำใช้ได้เลยแบบเร่งด่วนนะคะทุกคน สะดวกวิธีไหนเลือกใช้ได้เลยจ้า เตรียมน้ำใส่ภาชนะเลยค่ะ หนึ่งลิตรนะคะ ตามด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน นี่แม่จิ๋มก็จะกะกะเอานะคะน้ำยาล้างจานลงไปแล้วแม่จิ๋มก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ประมาณลิตรถึงสองลิตรได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับหัวฉีดค่ะทุกคน หัวฉีดพ่นให้เป็นละอองนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนำไปฉีดพ่นตามใบตามกกตามก้าน หรือตรงที่มีหนอนมดแมลงได้เลยค่ะ เรามากำจัดหนอนกันค่ะทุกคนตอนนี้ มาบุกอีกแล้วนะคะ เพิ่งเจอตัวในกระถางบอนสีค่ะ ต้องทำทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะทุกคนนี่โอ้โห เห็นไหมคะ เอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยหนอนเขียวนะคะ นี่กินใบต้นไม้บอนสีแม่จิ๋มเนี่ยหมดเลย เราไม่ได้ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นต้องขยันฉีดพ่นบ่อยๆค่ะทุกคนนี่ ได้แล้วก็นี่เลย อันนี้เป็นสูตรง่ายๆค่ะ ถ้าเห็นนะคะ ในสวนเนี่ยหนอนเห็นหนอนในสวนเนี่ยก็คือรีบไป ในบ้านเลยนะคะ ไปหยิบ นี่แหละน้ำยาล้างจานนะคะ สูตรง่ายๆกำจัดก่อนเลยไม่งั้นบอนสี เรียบเลยจ้ะ เห็นไหม คอตกแล้วค่ะเห็นไหม ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย เป็นสูตรกำจัดหนอนง่ายๆค่ะ มาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มฉีดพ่นน้ำยาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะทุกคนตัวอ่อนเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตุย ตุยแล้วจ้า ใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็ทนทานไม่ได้ค่ะ สูตรนี้สูตรง่ายๆค่ะทุกคน ลองทำใช้กันดูค่ะ สูตรแบบเร่งด่วนนะคะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ ตุยไม่มีเหลือนะคะ ยกสวนเลยค่ะทุกคน อย่าปล่อยทิ้งไว้นะ ไม่งั้นใบไม้ พืชผักสวนครัวของเรานะคะ เกลี้ยงหมดในพริบตาเลยจริงๆ เนี่ยเป็นสูตรง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ปลอดภัยสำหรับตัวเราด้วย เนี่ยพอเสร็จอย่างนี้แล้วนะ ทุกคนก็ฉีดน้ำนะคะ ล้างได้เลย ทำความสะอาด เพลี้ยไฟไรแดงต่างๆ หนอนแมลงที่เกาะตามกกตามก้าน ต้นไม้ของเราก็จะสะอาดขึ้นมาเลยค่ะ สวยงามนะคะ ลองทำใช้กันดูจ้า สุดยอดเลยนะคะ สูตรง่ายๆค่ะทุกคน สำหรับวิธีที่สองนะคะแม่จิ๋มใช้สิ่งนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะทุกคนมีประโยชน์มากๆนะคะ ขวดเดียวนี้คุ้มเลยนะ ใครปลูกต้นไม้นะควรมีติดบ้านไว้นะคะสำหรับใครที่ไม่อยากจะทำน้ำยากำจัดไล่แมลงด้วยตัวเองนะคะ ก็ใช้ขวดนี้แหละ น้ำส้มควันไม้ค่ะเขามีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็รองนะคะ ทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีแคลเซียมนะคะ ทุกคนมีกำมะถันทั้งบำรุงเร่งการออกดอกออกผลนะคะทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงามกำมะถันก็ไล่มดเพลี้ยหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีใช้กันนะคะ ว่าแม่จิ๋มใช้กำจัดหนอนแมลงที่บ้านยังไงค่ะ แม่จิ๋มใช้น้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้นะคะ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ถ้าต้นเล็กแม่จิ๋มจะใช้แบบว่าผสมน้ำเยอะหน่อย ถ้าต้นใหญ่เราก็เพิ่มน้ำได้ หรือเราจะเพิ่มปริมาณน้ำส้มควันไม้เป็น สอง ช้อนหรือ สาม ช้อนโต๊ะได้นะคะ แต่ข้อควรระวังก็คือว่าอย่าใช้เยอะมากเกินไป พืชใบเหลืองค่ะ คนให้เข้ากันดีกับน้ำนะคะ แล้วก็ใส่กระบอกฉีดค่ะ ไปฉีดพ่นทางใบหรือราดรดลงดินได้เลยค่ะ บ้านแม่จิ๋มปลูกต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็อากาศชื้นค่ะ หนอนตัวเขียวนะคะ ก็จะมากัดกินใบบอนสีแม่จิ๋มเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ทุกคนก็จะฉีดพ่นสัปดาห์ละสองครั้งเลยค่ะ มดก็เยอะนะคะ เพราะอากาศชื้นมดเขาก็จะมาทำรังนะคะ ก็คือสูตรนี้สามารถทั้งป้องกันกำจัดขับไล่มดเพลี้ยหนอนแมลงค่ะทุกคน เพลี้ยไฟตามบอนสีนะคะ ทำให้บอนสีเนี่ยทิ้งใบเร็วมากนะคะ แม่จิ๋มก็จะพ่นเลยค่ะเนี่ย ฉีดแบบแรงค่ะ ปรับหัวฉีดให้แรงนิดนึงนะคะ เพลี้ยเขาจะได้กระเด็นออกไปด้วยนะคะทุกคนเนี่ย กระถางไหนต้นไหนที่มีเพลี้ยไฟนะคะ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ต้นก็จะแคละแคละแกนแกลนะคะ ไม่เจริญเติบโตหยุดชะงักไปเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องรีบกำจัดค่ะ น้ำส้มควันไม้ซื้อได้ที่ไหนคะแม่จิ๋มนะคะ ออนไลน์ได้ค่ะ หรือว่าทุกคนนะคะ คลิกดูตรงหน้าจอแม่จิ๋มได้เลยนะ แม่จิ๋มจะวางไว้ค่ะ ในตะกร้าค่ะ ใครปลูกกุหลาบนะคะ แล้วโดนกัดกินใบค่ะทุกคนก็คือมีทั้งเพลี้ยไฟด้วยนะ ใบหยิกๆงอๆขอบใบใบไหม้ เกิดจากเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลืองนะคะ แล้วก็บุ้งที่มากัดกินใบค่ะ ใช้วิธีนี้แหละนะคะ ทุกคนฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนเลยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยนะคะ มาดูผลกันค่ะทุกคนดูนะหืมหนอนที่แม่จิ๋มฉีดสูตรแรกไว้ค่ะ มาดูผลลัพธ์กัน ตัวอ่อนแล้วค่ะ คอตกแล้วนะคะ ตุยแล้วไม่มีเหลือค่ะทุกคนเป็นสูตรง่ายๆสองสูตรที่คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ
ใครเจอเหมือนแม่จิ๋มลองนำสูตรนี้ไปกำจัดหนอนที่บ้านกันดูนะคะทุกคน แม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel เนี่ยนะคะ วันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขในการปลูกดูแลต้นไม้ค่ะ พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ